สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ล้างกอง บ่อปลาคราฟนะครับ น้ำยังใสนะครับ แต่ ช่องกรองนี่คือมีแต่ขี้ปลานะครับ ขั้นตอนแรกเราต้อง บล็อกน้ำตัวนี้ skimmer นะครับ ด้วย ถุงยาง ครับผม นี่นะครับ ช่องกรองผม นี่ครับสังเกตมีแต่ ขี้ปลาทั้งนั้นเลยนะครับ หลอด ULV ที่ผมปิดนี่คือ น้ำมันใสพอแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็บล็อกน้ำจากสะดือบ่อนะครับ ดูนะครับมีแต่ขี้ปลาเลยครับ เยอะมากประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ มีแต่ขี้ปลานะครับ ลอยขึ้นมาเลย เยอะมากครับ นี่นะครับนี่คือเราบล็อกจาก หัวเจ็ตหมด นะครับ น้ำพวกนี้ผมจะเหลือไว้นะครับ แล้วก็ ใช้ไป ล้าง นะครับวัสดุกรองนะครับ ผมมีไม่เยอะนะครับ เราก็เปิด นี่นะครับประหยัดน้ำจากบ่อบาดาลนะครับ ได้เยอะเลย หรือเราจะเอาไปฉีดน้ำ ดอกไม้รดน้ำดอกไม้ได้นะครับ วัสดุกรองผม บ้านๆนะครับ พวกสแลมดำ ก็มีหอยเปลือกหอยนะครับ นี่ก็เป็นหอยแมงภู่ครับที่ผมกินเอง นี่ก็ขัดพวกหัวเจ็ตนะครับ ให้สะอาด นี่นะครับช่องกรองที่ผมล้างเสร็จหมดแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาวัสดุกรองใส่ ช่องกรองที่เดิมนะครับ ผมมีไม่เยอะนะครับ ว่าใช้วัสดุบ้านๆก็ใส่ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ นะครับสแลนดำ วัสดุเศษเหลือใช้ครับที่บ้าน ก็ใส่นะครับ ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะ นี่เราก็ ถอดถุงยางที่เราปิดไม่ให้น้ำออกมาเราก็ใส่หัวเจ็ตไว้เหมือนเดิม ก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำไว้ ในระดับปกตินะครับที่เราจะใช้ เติมเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรันน้ำนะครับ เพราะว่า ให้ปลาปรับสภาพน้ำไปก่อน ครับ สัก 3-4 นาทีนะครับ ก็เปิดใช้นะครับ skimmer อะไรทำงานปกติ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ